สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องขึ้นไปตัดไม้ ตัดไม้เฮ็ดถ่านพี่น้อง หลังจากแล้วอั่น เฮ็ดมันแล้วก็สิมาตัดไม้เฮ็ดถ่าน กองไว้กองไว้นี่สิเป็น สิเฮ็ดถ่านดังไฟ ไม้เปลือย น้องเอ้ย นี่ก็คือเราคือดงเราเองเนาะ เดี๋ยวมาพันเอาไม้ ที่เป็นลำใหญ่แน่ก็เอาไปเฮ็ดถ่านพี่น้อง เฮ็ดถ่านดังไฟ หลังจากแล้วมันแล้วก็สิได้มาตัดไม้เฮ็ดถ่านอีกต่อไป ถ่านเบิดถ่านดังไฟเบิด ไม้เปื่อย บ่ได้อ้าวทางลมมัน ไม้เปื่อยนี่เป็นถ่านงามขนาดพี่น้องดังกะกะกะ ไม้อยู่ในสวนเราเองในดินเราเองแล้วก็ตัดออกจักหน่อยก็เฮ็ดบุกเบิกเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนปลูกมันพี่น้อง อันนี้คือเป็นป่าเลา เป็นป่าเลาสวยงามเหมาะแก่การปลูกพืช ปลูกมันก็สิเฮ็ดมันเป็นดินที่งามพี่น้อง ดินนี่ก็ถือว่าดินปลูกผัง เราก็สร้างเอาไม้ไม้ที่ว่าเป็นอันลำใหญ่แน่ก็ สร้างเอา ไปเฮ็ดถ่านเรานี่แหละก็ถางถางไปแล้วก็จูด บุกเบิกเฮ็ด มันต่อไป ลงไปแบกเอาถ่านนะพี่น้องอันนี้ก็คืออาวุธ <laughs> สุดปฏิบัติงานของนาง จะได้ลงไปแบกเอา แบกลงไป สามีเป็นคนตัดวันนาลีก็เป็นคนแบกไป ขนไปพี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้ว ก็จำเป็นเนาะ ขนลงไป <laughs> บ่เอาเทื่อหลายพี่น้อง บ่เอาเทื่อหลาย มื้อหนึ่งก็สิประมาณนี้ คน มื้อนี้คือสิแล้ว มันมีสองกองอ้าวเพิ่นเพิ่งมาตัดอาหารใหม่อันนี้ไปเฮ็ดถ่านได้แล้วว่า กระดาวมันมันดัง เป็นขี้เถ้าหลาย ไปเด้อพี่น้องไปเด้อ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็น กำลังใจให้สาววันนาลีมื้อนี้จักจักเที่ยวเลย ขนเที่ยวขนไป เอาลงไปเฮ็ดถ่านพี่น้องเอาลงไปเฮ็ดถ่าน ตะกี้ว่าแล้วแล้วขุดมันแล้วแล้วก็สิเฮ็ดอันสิปลูกหมากเพชรซะก่อนเฮ็ดสวนปลูกหมากเพชร ถ่านดังผัดเบิดพี่น้อง ถ่านดังเบิดแล้วแล้วก็ พากันไปตัดไม้มาถมถ่านซะก่อน นี่เพิ่นตัดละย้ายไปนี่ก็สิได้หลายเติบเนาะ มาถมถ่านไว้ดังจะน้อยบัดยามดำไร่ดำนา ก็สิสะดวกใส่เฮาก็บ่ได้ไปหาเอาพืชเอาลัว เฮาเฮ็ดไว้ นี่ก็คือชีวิตประจำวัน ของ วันนาลี ชาแนลพี่น้องก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวันนาลี นี่คือสวนมันต้นเนาะพี่น้อง สวนมันต้นที่ว่าเฮาได้ขุดได้ อันนี้ไปแล้วเรียบร้อยนี่ก็ลำมันท่านได้เก็บเมียน แล้วอัน แล้วขวดอันถมถ่านแล้วแล้วก็สิมา เก็บเอาเขาไว้เนาะคันไว้เฮิงก็ย้านลำมันตาย ก็บ่นี้แล้วแหละยามมื้อแลงก็สิได้มาค้นเอาละ ปะไว้เฮิงก็ตายถิ่มได้ นี่ก็คือสวนหมักนี่หน่อยหมักหนานาดหมักนี่ ของวันนาลีนะก็พอได้ พอได้เก็บได้กินยามดำนาก็พอได้กินสวนหมักนี่หน่อย กกหวายอันนั้นก็ได้ กกหวายกกอัน มาวันนี้ก็สิ จบคลิปไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยจบคลิปไว้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสาววันนาลี ชาแนลด้วยเด้อพี่น้องก็ดี สบายดี